បាទអូថ្ងៃនេះក៏បានមកទីហើយណោះបានមកបងប្អូនថ្ងៃនេះខ្មានងមកធ្វើមីញ៉ាំបាទនេះគេហៅថាមីយ៉ាំមីយ៉ាំอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นอาหารท้องถิ่นนะครับ อาหารประจำถิ่นของจังหวัดบุรีรัมย์ในเขตอำเภอกระสังนะครับ และก็อำเภอใกล้เคียงนะนี่หมี่ยำเนี่ยก็เป็นเมนูที่นิยมทานกันในแถบบุรีรัมย์หรือสุรินทร์นะครับ ก็จังหวัดใกล้เคียงก็เริ่มแพร่ขยายไปเยอะแล้วนะทุกวันเนี่ยเป็นของขึ้นชื่อของอำเภอกระสังนะครับ กินมานานนะฮะเราจะใช้เส้นหมี่หรือเส้นเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะครับ เส้นเล็กเส้นใหญ่ก็ได้ บางทีบางพื้นที่เขาใช้เส้นสดนะครับ แต่ก่อนเขาใช้เส้นสดกัน อันนี้เส้นหมี่อย่างนี้ก็ทำได้นะครับ อร่อย รสชาติก็จะออกเผ็ดเปรี้ยวหวานนะฮะใส่เครื่องปรุงก็มีไม่เยอะ มีต้นหอมกระเทียมไอกระเทียมผักชีนะครับ แล้วก็ตะไคร้ใบแมงลักนะฮะก็บางบางคนชอบใส่ถั่วก็ใส่ถั่วถั่วป่นนะแต่สูตรดั้งเดิมเขาจะใช้ปลาป่นนะปลาป่นนะครับกินกับผักเคียง แตงกวาผักกระถินผักอะไรกินได้หมดนะครับ อร่อยนะครับ เป็นอาหารขึ้นชื่อ